วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะ ร่วมทำบุญในงานนมัสการมหาเจดีย์ชัยมงคล ที่ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเป็นการครบรอบ 107 ปี ชาตกาลพระเทพวิสุทธิมงคล หรือหลวงปู่ศรีมหาวิโร โดยได้มีการตั้งขบวนแห่เพื่อเป็นการสักการะองค์มหาเจดีย์จำนวนสามรอบ เมื่อเวลา 18 นาฬิกา ตั้งพิธีบวชชีพราหมณ์และเนกขัมมะธรรมะ หลังจากนั้นพระราชภัทรญาณมุนี หรือหลวงปู่ทองอินทร์ กตปุญโญ ได้เมตตาในการเทศนาธรรมให้แก่พี่น้องประชาชนและชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รับฟังธรรม ทีมข่าว BMC TV หน่วยเผยแพร่ศีลธรรม กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ศูนย์ข่าวภาคอีสาน สามารถ จำปาหวาย รายงาน
สังเฆ ปมาเทนะ